เอาละทุกคนกลับกันมาแล้วนะครับกับ React Series ตกหลุมรักเกินห้ามใจนั่นเองนะครับซึ่งในคลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 19 แล้วก็ 20 กันแล้วนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยดีกว่านะครับว่าเรื่องราวใน EP นี้เนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อนะครับเพราะว่าตอนนี้ภารกิจของตัวเจียงเหยานะฮะนั่นก็คือต้องทำยังไงก็ได้นะฮะที่จะขัดขวางตัวเยี่ยนโจแล้วก็มุกไคเนี่ยไม่ให้เซ็นสัญญากันนั่นเองทุกคนแต่ดูเหมือนว่าครั้งนี้นะฮะตัวเยี่ยนโจเองก็เต็มใจนะฮะให้ตัวเจียงเหยาเนี่ยเข้าใกล้มากๆนะฮะทุกคนนี่อาจจะเป็นการเฉลยก็ได้นะครับว่าแผนการที่ตัวเองทำมาเนี่ยเพื่ออะไรกันแน่นะฮะทุกคนแต่นี้คิดอยู่ในใจนะเดี๋ยวยังไง EP นี้เนี่ยอาจจะมีซีนเขินๆนะฮะอะไรให้เราได้ดูแน่นอนทุกคนยังไงเดี๋ยวรอติดตามใน2 EP นี้ละกันนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้ไม่ให้เสียเวลาแล้วดีกว่าครับยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันต่อใน EP นี้พร้อมกันเลยดีกว่าครับ
คุณชอบเขาหรือเปล่า
คู่นี้
ราบรื่นเลยสินะคะ
หัวหลาน
งั้นคุณก็ไม่ได้ชอบเขา ใช่ไหม
ขนาดนี้แล้วเนาะ
ผมอยากให้คุณพูดว่าไม่ใช่ เพราะว่า ผมไม่พอใจผมหึง
น่ารัก
คำพูดของคุณชายตู้ น่าจะเคยพูดกับผู้หญิงหลายคน
นะ
ฟ้าดินมีคุณธรรมไม่มีจริงๆคุณเป็นคนแรก
งั้นวันนั้นผู้หญิงที่ได้รับดอกไม้ล่ะ หรือว่า ดอกไม้คุณชายตู้เอาไปให้คนอื่นตามอำเภอใจ
ทำตัวเองแท้ๆเลยโถ
เสริมหน้าดีไหม
ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือเปล่าเอาเป็นว่าดอกไม้ช่อนั้นผมจะซื้อให้คุณ เพียงแต่หลังจากนั้นผมเห็นพี่จี้หนานที่หน้าประตูผมถึงรู้ว่าที่แท้คุณคือคุณหนูใหญ่ตระกูลโจแห่งเจียงเป่ย ผมรู้ว่าระหว่างคุณกับน้าผมมั่นกันแล้วแต่ผมไม่รู้จริงๆว่าพวกคุณอธิบายเรื่องนี้ชัดเจนแล้ว เฮ้ยไม่ว่าจะพูดยังไง ถึงยังไงเรื่องนี้ผมก็ผิด ขอโทษนะ
ให้อภัย
ดังนั้น
ให้อภัย
คุณโจ น่าจะกำลังหึงอยู่ใช่ไหม
ฉันเปล่าซะหน่อย
อุ๊ปส์
ก็หึงอยู่เนี่ย
ไม่คุยกับคุณแล้ว
เหมือนจุ๊บหูเลยอะเมื่อกี้
ไม่คุยกับคุณแล้ว
ตาม
<laughs> โอ้สบายดีไหมครับ
ไม่ค่อยได้เจอกันค่ะชนแก้วกันหน่อยสิคะ
ความสำเร็จ
ค่ะ
ค่ะยินดีด้วยนะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ใคร
ทุกท่านครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานเลี้ยงฉลองวันเกิดของผมวันข้างหน้าขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ หวังว่าคืนนี้ทุกคนจะสนุกกันเต็มที่
เย้
ขอบคุณ
ครับ
คุณมุกไคคะ
คุณคือ
ฉันชื่อเจียงเหยาพ่อฉันคือเจียงเย่หมิง ช่วงนี้คุณพ่อไม่ค่อยสบาย ไม่ได้มาร่วมงานเลี้ยงวันเกิดคุณต้องขออภัยด้วย
เป็นลูกสาวประธานเจียงนี่เอง ประธานเจียงเกรงใจไปแล้ววันหน้าจะมีโอกาส แต่ว่า วันนี้โชคดีมากได้รู้จักคุณเจียงที่หน้าตางดงามเป็นเรื่องน่ายินดียิ่ง
อย่าบอกนะ
นี่คือ ของขวัญที่ฉันตั้งใจให้คุณ
นี่คืออะไร
เน็กไทค่ะ หวังว่าคุณจะชอบนะคะ
ชอบสิ ชอบมากๆ
นั่นแหละ นั่นไง
คุณเจียง ถ้าคุณไปใส่ให้ผมที่ห้องด้วยตัวเองได้ ผมจะยิ่งชอบมากกว่านี้
ถือเป็นเกียรติของฉันค่ะ
เย็นโจล่ะ เย็นโจ เห็นไหมเนี่ย นี่รอเจียงเหยาอยู่ไง
ว่ายังไง
เจียงเหยาเข้าไปในห้องของมุไคไทจิแล้วครับ คนที่เธออยากฆ่าไม่ใช่แม่ทัพน้อยแต่เป็นมุไคไทจิ ไม่มีเหตุผลเลยเธอกล้าจัดการมุไคไทจิเธอไม่รอดออกไปจากงานนี้แน่
เกรงว่าเธอเองก็คงไม่คิดจะรอดออกไปเหมือนกัน
เธอคิดจะตายไปพร้อมมุไคไทจิ แม่ทัพน้อยเจียงเหยาจะฆ่าคุณนะทำไมต้องช่วยเธอด้วย
โอ้ย
คุณเจียง อย่างงุนงิดไปเลย
ค้นตัวที่หน้าประตูใหญ่แล้วทำไมเข้ามายังจะค้นอีก มีแต่พวกผู้ชายไม่เอาไหน
ประตูบานนี้ไม่ใช่ใครจะเข้ามาได้ อีกอย่างนะคุณเจียง คุณก็เข้ามาแล้วไม่ใช่เหรอ
ซ่อนไว้ตรงไหนวะ
ตัวหอมจังนะ
คุณมุกใครคะ
ซ่อนไว้ตรงไหนเนี่ย
นี่เป็นของขวัญที่ฉันเลือกให้คุณเอง ถ้าคุณไม่ลองใส่สักหน่อย ฉันจะเสียใจนะคะ
ได้ แล้วแต่คนสวยเลย ลอง
ยา เจียงเหยา
แม่ทัพน้อยฉือ คุณมาได้ยังไง
ขอโทษครับ ไม่รู้ว่าในห้องคุณมุกไคมีแขกอยู่ ผมแค่อยากปรึกษารายละเอียดความร่วมมือกับคุณมุกไคโปรดให้อภัยที่ผมบุ่มบาม
เกือบละ เข็มอาบยาพิษ
ได้ ผมจะไปเดี๋ยวนี้
คุณมุกไคคะ ลองเน็กไทแค่เส้นเดียวใช้เวลาไม่นานหรอกคะ
คุณเจียง คู่มั่นของคุณรอคุณอยู่ข้างล่าง ถ้ายังไม่ลงไปอีก เขาจะมาหาถึงที่นะ
แรง แรงมาก
ผมยังมีธุระต้องทำรอให้ผมทำธุระเสร็จแล้ว ค่อยไปหาคุณ
รอด รอดไปอีกหนึ่งแมตช์
คุณมุกไค เดี๋ยวเจอกันนะครับ
อืม
ดื่ม
นั่นสิครับ
ด้วยนะคะ
เนี่ยพอเป็นผู้หญิงเนาะ ไม่ระมัดระวังตัวเนาะนี่มาเลย
ถ้าไม่ใช่เพราะคุณทำฉันเสียเรื่องมุกไคไทจิคนโดนเข็มยาสลบถูกฉันฆ่าไปแล้ว
งั้นคุณคงถูกเขาฟาดจนตัวลายแล้ว
เข็มยาสลบ
ก็ยังดีกว่าที่ฉันนั่งมองพวกคุณร่วมมือกัน
ในเมื่อคุณไม่อยากให้ผมร่วมมือกับเขา ทำไมถึงไม่ฆ่าผม แต่กลับไปฆ่ามุกไคแทน
เธอบอกจะไม่แตะต้องฉือเยี่ยนโจวแต่จะฆ่ามุกไคเหรอ
ฆ่ามุกไคก็หยุดยั้งการร่วมมือครั้งนี้ได้
เจียงเหยา เธอคิดดีแล้วใช่ไหม ถ้าเธอคิดจะฆ่ามุกไคไปคราวนี้ก็คือตายนะ
ดีกว่าให้โศกนาฏกรรมเมื่อ5 ปีก่อนเกิดซ้ำ ฉันเคยทำผิดต่อเยี่ยนโจวครั้งหนึ่ง มีครั้งที่สองไม่ได้
คุณฆ่าผมไม่ลงสินะ
ฉันแค่คิดว่าถ้าฆ่าคุณ
ก็รู้ๆกันอยู่
มุกไคก็จะร่วมมือกับคนอื่น งั้นฉันก็ฆ่ามุกไคไทจิดีกว่า เหนื่อยแค่หนเดียว
นี่เป็นเหตุผลที่เข้าท่า
ไป
คุณจะทำอะไร
ตอนนี้จะให้โอกาสคุณ ฆ่าผม
อุ้ยไม่
อย่างน้อยก็รับประกันได้ว่าสัญญาของผมกับเขา ลงนามไม่ได้ คุณลงมือสิ ลังเลอะไรอยู่ คุณเตรียมพร้อมที่จะตายแล้วไม่ใช่เหรอ คุณจะกลัวอะไรล่ะ
ฉือเยี่ยนเจ้า คุณอย่าบังคับฉันนะ
คุณไม่อยากที่จะฆ่าผม เลยยอมเลือกที่จะ ตายไปพร้อมกับมุกไค
มันก็คือการ
ฉันไม่ได้
สละชีวิตนะอู้ย จบ จบ เห็นแล้ว
นี่เกิดอะไรขึ้นกับสองคนนี้
เราไปทางนั้นกันเถอะอย่ารบกวนพวกเขาเลย
ไปไปไปเด็กไป
ไปเถอะ ตรงนี้ไม่ได้ให้ใครผ่าน
ไม่ได้ นี่เป็นเรื่องเป็นไปได้ยากต่อนะผมนะผมต้องถามเขา
เด็กๆไปก่อนไปเร็วเร็วเร็วเรื่องของผู้ใหญ่เร็วเร็ว ผู้ใหญ่เขารักกันอยู่เนี่ย
ในเมื่อคุณไม่ยอมฆ่าผม งั้นก็อย่าหาว่าผมไม่ให้โอกาส
ฉือเยี่ยนโจ คุณทำอะไรอ่ะฉือเยี่ยนโจ
ปล่อยให้คุณทำผมเสียเรื่องไม่ได้
ฉือเยี่ยนโจปล่อยฉันนะ
ขังเลยจ้ะ
ฉือเยี่ยนโจคุณบ้าไปแล้วเหรอปล่อยฉัน ปล่อยฉันนะ
แต่ข้างนอกก็ ไม่มีคน standby หรอ
ฉือเยี่ยนโจคุณจะทำ
องค์กรน่ะ
รออยู่ที่นี่ดีๆถ้านึกเสียใจแล้วอยากฆ่าผมรอผมกลับมาจะให้คุณฆ่าเลย
อะไรอ่ะ ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ ฉือเยี่ยนโจ
อืม
โครงการต่อไป
เกรงใจ
แปลก
มีอะไร
ไปแล้ว
จัง
ที่คุยกับฉันด้วยนะคะ
หายไปไหนแล้ว
สนใจมากเลยค่ะ
โอ้คุณดูดีมากเลยวันนี้
เพิ่งออกมาก็หายไปแล้ว
อยากลงทุนเหมือนกัน
อ๋อฮะ
แอบมาปล่อยวะเนี่ย
ดีครับดี
ต้องหาให้เจอแล้วถามให้รู้เรื่อง
อ๋อดื่ม
พวกเขามีเรื่องปิดบังฉันอีกเท่าไหร่กันแน่
อีกคนบ้า นี่อะไร
อะไรอีกอะ
แผนภาพออกแบบทางรถไฟที่ฉือเยี่ยนโจให้พวกญี่ปุ่นเหรอ ทำไมดูประหลาดขนาดเนี้ย เป็นแผนการของฉือเยี่ยนโจสินะ
คุณเจียงผู้บัญชาการให้มาเชิญครับ
นั่น โอ้ย หันไปสิ วนหลานนั่นแหละ
ผู้ช่วยจางนี่
ไปเลย
ไปทับน้อยเจียงเหยาหนีไปแล้ว มาที่เขาหนานพัวคนเดียวไม่งั้นเตรียมเก็บศพเจียงเหยา
อ้าว
ไปเขาหนานพัว
ตัวเจียนซาน ฉันขอแนะนำให้คุณปล่อยฉัน ได้ยินว่าคุณเจออุปสรรค เคยไปหาพ่อฉันหลายครั้ง อยากให้เขาช่วยอุดช่องโหว่การทหาร ตอนนี้คุณมัดลูกสาวเขาไว้แบบนี้ ถ้าเขารู้ เรื่องนี้เกรงว่าจะจัดการยาก
ไม่ต้องห่วง ลุงไม่ทำให้เธอลำบาก ขอแค่ฉือเยี่ยนโจมาก็จะปล่อยเธอไป
คุณหลอกใช้ฉัน ล่อฉือเยี่ยนโจมา คุณคาดการผิดแล้ว คุณรู้ไหมทำไมฉือเยี่ยนโจต้องการให้ฉันยกเลิกการมั่นกับตระกูลตู้ให้ได้
ว่ามา
เพราะเขาเกลียดฉัน เขาไม่อยากเห็นฉันสุขสบาย 5 ปีก่อนตระกูลฉือถูกผู้หญิงคนหนึ่งขององค์กรวิหกเหินทำลายพ่อของเขาตายเพราะเรื่องนี้ คุณน่าจะเคยได้ยินมาบ้าง
เธอหมายความว่า เธอคือผู้หญิงจากองค์กรวิหกเหินคนนั้น
ถูกต้อง
เอาแล้วไปบอกทำไมอ่ะ
ไม่งั้นทำไมฉือเยี่ยนโจถึงไม่รักลูกสาวของเจียงเป่ยแต่จะพัวพันกับฉัน
ไปบอกทำไมอ่ะ
ความแค้นใหญ่หลวงระหว่างเรา เขาจะมาช่วยฉันเหรอ เขาอยากให้ฉันตายด้วยน้ำมือคุณเร็วๆ
เอางงนะเนี่ย มาแล้วครับ
โทษทีนะ เขามาแล้ว
เขามาอยู่แล้ว เขามาอยู่แล้ว
<laughs> ฉือเยี่ยนโจ นายไม่ทำให้พี่เคยผิดหวัง
มาทำไม จะพูดอย่างนี้มาทำไม
หยุดนะ อย่าวู่วาม ไม่งั้นฉันจะจุดชนวนระเบิด
คุณไม่น่ามาเลย
เราไม่มีบุญคุณความแค้นกัน ปล่อยเธอไป
ยังไงยังไง
ขอแค่นายให้ความร่วมมือดีๆพี่เขยจะไม่ทำให้เธอลำบาก
พี่จะเอายังไง
ลงมือ
ฉือเยี่ยนโจ ฉือเยี่ยนโจ ฉือเยี่ยนโจ
อุ้ย
หยุดนะตัวเจียนสารคุณคิดจะทำอะไรอ่ะ
ฉันจะทรมานเขาจนตาย
ฉือเยี่ยนโจ ฉือเยี่ยนโจคุณตอบโต้
วนหลัน
ฉือเยี่ยนโจ ฉือเยี่ยนโจคุณตอบ
วนหลันต้องตามมาดิ
ฉือเยี่ยนโจ คุณตอบโต้สิ ฉือเยี่ยนโจ ฉือเยี่ยนโจ ฉือเยี่ยนโจ
นั่น
พวกเรารอต่อไปก็ไม่ใช่วิธีที่ดี ไม่ว่ายังไงก็ต้องขึ้นไปดูหน่อย
แม่ทัพน้อยสั่งไว้ถ้าไม่มีคำสั่งเขาใครก็ห้ามขึ้นไป
แต่ว่าเราจะทนดูแม่ทัพน้อยตายไปต่อหน้าต่อตาไม่ได้นะ
ฉันเชื่อมั่นในตัวแม่ทัพน้อย และก็คงไม่อยากให้พวกเราต้องมาพลีชีพที่นี่
แรงอยู่นะ แรงอยู่นะ
นายทำเพื่อช่วยฉือเยี่ยนโจวพวกเรามาช่วยเจียงเหยา จุดประสงค์เหมือนกันพักรบชั่วคราวก่อน
โอเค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 
บนเขาลูกนี้ตู้เจี้ยนซานวางระเบิดไว้ ถ้าไปทางนี้ คาดว่ายังไม่ทันพบเจียงเหยาก็ถูกระเบิดจนร่างแหลกแล้ว
งั้นทำไง
ฉันมีวิธีนะ
ผมเอง
ตอนเด็กๆฉันชอบมาเล่นที่นี่รู้ว่ามีอีกเส้นทางหนึ่งแต่ทางมันเดินลำบาก
ลูกชาย
วางปืนลง
ตู้เจี้ยนซานเป็นพ่อนายนะนายจะใจดีพาเราขึ้นไปจริงๆเหรอ
ไปเพื่อประดุงความยุติธรรม
ข้างในคนหนึ่งก็เป็นน้า อีกคนก็เป็นเพื่อนสนิท ไม่ไปก็ตามใจ
ต่อไป
ตามไปก่อน
ตามไปก่อนไป
เจียงเหยา
รู้ทั้งรู้ว่าตู้เจี้ยนซานตามหาคุณ ยังจะมาอีก
แหม ช่างเป็นคู่รักที่รักกันเหนียวแน่นจริงๆ
มันน่ามันใส่เนาะ
นายจะเอายังไงถึงจะยอมปล่อยเธอ
ไอ้บ้า
เอ้ยนายรักเธอขนาดนั้น ฉันทำกับนายแบบนั้นยังยอมตายเพื่อเธออีกรอฉันฆ่านายแล้วจะปล่อยเธอไป
ถ้าคุณฆ่าเขา เจียงเป่ยและพวกญี่ปุ่นไม่ปล่อยคุณแน่ คุณก็อย่าหวังว่าจะมีชีวิตที่ดีเลย
เธอคิดว่าตอนนี้ฉันสบายเหรอ เป็นเพราะเจ้าสารเลวนี่คอยบงการฉันถึงต้องตกอยู่ในสภาพนี้ ฉันเสียใจจริงๆตอนนั้นที่ฆ่าพ่อเขา ฉันน่าจะยิงเขาให้ตายไปด้วย
คุณว่าอะไรนะ
เฉลยแล้วเฉลยแล้วนี่ไง
ดูสิเนี่ย อายุเยอะแล้วความจำไม่ค่อยดี ฉันลืมบอกพวกเธอไปสินะ <laughs> ตอนนั้นพ่อของฉือเยี่ยนโจไม่ได้ตายด้วยน้ำมือขององค์กรวิหกเหิน แต่เป็นฉัน ฉวยโอกาสยิงเขา แต่ตอนเขายังไม่ตาย
โอ้
ก่อนตาย พ่อนายบอกให้ฉันรีบหนี ดูแลนายแทนเขา เฮ้ย ฉันทนฟังต่อไปไม่ไหว ได้ยิงไปอีกนัด
อืม
ที่หัวของเขา
อืม สุดๆอ่ะ
เขาเป็นพ่อตาของแก เขาดีกับแกมาก
เอาแล้ว
แต่เขาขัดขวางการขึ้นสู่ตำแหน่งของฉัน
พี่สาวล่ะ พี่สาวอ่ะ
ให้ฉันดูแลนาย ได้ งั้นวันนี้ จะให้นาย กับลูกสะใภ้ของเขา
อืม
ไปอยู่กับเขา ในนรกก็แล้วกัน
สงสารวนหลันมีพ่อแบบเนี้ย
ไป <laughs>
สงสารวนหลันที่สุดเลยเนี่ย
เจียงเหยา
เจ้า
ระเบิดเนาะ
ยินโจคุณไม่เป็นไรนะ
ผมไม่เป็นไร
ฉือเยี่ยนโจ ฉันเตรียมของดีเอาไว้ พวกนายถูกขังที่นี่ก็ใช้ช่วงสุดท้าย พูดคำหวานซึ้งกันเถอะ <laughs>
วิ่ง
ระเบิด
ดูนี่ทนมากพวกนายก็รักกันหวานซึ้งไปเถอะ ชุดจางปล่อยไอเย็น
ไม่ใช่ระเบิดว่ะ
เป็นไอเย็น
ดูเหมือนเขาอยากให้พวกเราหนาวตายในนี้
โอ้แล้วมันหนาวตายได้จริงๆนะทุกคน คิดดูดีรู้เสื้อผ้าแต่ละคนอะ
ใกล้ถึงแล้วอยู่ข้างหน้านี้เองอะ
โอ้ยปากเขียวปากม่วงแล้ว
คุณคิดว่าประตูนี้ แผลก็ไม่เปิด โจรก็ไม่พัง เราคงไม่ตายอยู่ที่นี่จริงๆใช่ไหม
อย่าพูดเหลวไหล อู่หลงจะต้องหาทางมาช่วยได้แน่
ใช่
อู่หลง
องค์กรวิหกเหินต้องมาช่วยฉัน
โอเคโอเค มาด้วยกัน
ฉันจะตายที่นี่ไม่ได้
มาด้วยกันเลยจ้ะ
ไม่งั้นจะเสียเปรียบเกินไป
เร็วๆเร็ว
ตู้เจี้ยนซาน
เร็ว รีบจับฉันไว้ หวยพ่อปล่อยตัวคน
เอาเร็วๆสิขู่สิ
พ่ออย่ายิง ลูกชายพ่ออยู่ในมือพวกเขา ผู้บัญชาการเป็นคุณชายครับ
เล่นเองกำกับเองนะ
ปล่อยวนหลันเดี๋ยวนี้
แกปล่อยเจียงเหยาก่อนสิ
ไม่ทำน้อยด้วย
ไม่งั้นเราจะฆ่าเขาซะเร็วเข้า
พ่อช่วยผมด้วยผมจะไม่อยากตาย
กดดันเร็วกดดัน
เป็นเพราะไม่ได้ฆ่ามุกไข่ หรือเป็นเพราะ ไม่ได้หยุดการร่วมมือของผมกับคนญี่ปุ่น
ทั้งหมด
นี่เวลาไหนแล้ว คุณยังไม่ทิ้งความมุ่งมั่น อาจารย์เจียงทำงานเต็มที่จริงๆ
จบ เอาละทุกคนจบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใน 2 EP นี้นั่นเองนะครับต้องบอกว่าตอนนี้เรื่องราวเนี่ยมันกลับตาลปัตรอีกแล้วนะฮะทุกคนซึ่งจริงๆการมาที่งานเต้นรำในครั้งนี้ของเจียงเหยานะฮะจุดมุ่งหมายสำคัญเนี่ยนั่นก็ไม่ใช่เยี่ยนโจนะฮะแต่ว่าเขาเองต้องการจะมาฆ่าตัวมุกไข่นะฮะเพราะว่าเขาเนี่ยยังไงก็ทำใจที่จะฆ่าคนที่ตัวเองรักไม่ได้นะครับแต่พอตัวเยี่ยนโจเนี่ยรู้ว่าตัวเจียงเหยาเนี่ยเริ่มเข้าใกล้ตัวมุกไข่นะฮะก็ต้องรีบเข้ามาขัดขวางไว้ก่อนเลยนะฮะซึ่งจริงๆอีกนิดเดียวเท่านั้นเนี่ยเจียงเหยาเองจะ ปักเข็มไปที่คอได้แล้วนะฮะแต่ตัวเยี่ยนโจเนี่ยก็ดึงออกมาได้ก่อนนั่นเองทุกคนกลายเป็นว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยก็ยิ่งทำให้ตัวเยี่ยนโจเนี่ยรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการทำแบบนี้เนี่ยตัวเจียงเหยากำลังเสียสละชีวิตของตัวเองเนี่ยเพื่อ save ตัวเยี่ยนโจนั่นเองทุกคนแต่ทำไปทำมาเนี่ยดันเกิดเรื่องพลิกขึ้นมาเนี่ยฮะทุกคนเพราะว่าระหว่างที่ตัวเยี่ยนโจเนี่ยขังตัวเจียงเหยาเอาไว้ในรถนะฮะฝั่งตัวเจียนซานนะฮะก็ส่งทหารเนี่ยมาเอาตัวเจียงเหยาไปนะฮะแล้วก็เหมือนเป็นการขู่ในๆนะครับให้ตัวเยี่ยนโจเนี่ยมาหาแล้วก็มารับตัวเจียงเหยานั่นเองทุกคนแต่พอมาถึงเนี่ยโอ้โหพูดได้เลยว่าเข้าทางตู้เจียนซานไปหมดนะฮะและยังบอกอีกนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ฆ่าตัวพ่อของเยี่ยนโจนะฮะไม่ใช่องค์กรวิหกเหินนะฮะแต่เป็นตัวเขาเองทุกคนโอ้โหพอได้ฟังความจริงแบบนี้เนี่ยมันยิ่งโหดร้ายกับเยี่ยนโจไปอีกนะฮะเพราะว่า5ปีนั้นเนี่ยมันเป็น5ปีที่ตัวเยี่ยนโจนะฮะทั้งโกรธทั้งแค้นเจียงเหยานะฮะรวมถึงองค์กรวิหกเหินนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยคนที่เป็นฆาตกรตัวจริงที่ฆ่าครอบครัวตัวเองเนี่ยดันอยู่ข้างๆเขามาตลอดนะฮะทุกคนแต่จนแล้วจนรอดนะฮะสิ่งที่ตู้เทียนซานเนี่ยต้องการจะทำนะตอนนี้นะฮะนั่นก็คือจะขังนะฮะทั้งตัวเยี่ยนโจและเจียงเหยาเอาไว้นะครับแล้วก็ให้หนาวตายอยู่ในถ้ำนั่นเองทุกคนโอ้โหนี่เป็นวิธีการลงมือที่โหดเหี้ยมมากๆจริงๆนะฮะแต่ว่าหน่วยพิเศษนะฮะที่ต้องบอกว่ากำลังจะมาช่วยนะฮะในฝั่งของเจียงเหยาและเยี่ยนโจนะฮะตอนนี้จากที่เป็นศัตรูกันเนี่ยก็ต้องร่วมมือกันอย่างเฉพาะกิจนะฮะแล้วก็ได้เวินหลันนะฮะเป็นคนนำทางแถมยังมีคนกำกับทุกอย่างอีกนะว่าให้จับตัวเขาเป็นตัวประกันนะฮะเพื่อขู่ตัวพ่อเขานั่นเองทุกคนนี่ก็ไม่รู้นะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตู้เทียนซานเนี่ยจะยอมปล่อยทั้งสองคนออกไปหรือเปล่านะครับยังไงเดี๋ยวรอติดตามกันใน EP หน้าละกันนะครับ เอาเป็นว่ายังไง EP นี้จบเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันต่อเลยละกันนะฮะว่า EP ต่อไปเรื่องราวจะเป็นยังไงกันต่อนะครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปรับชมกันต่อใน EP ต่อไปในคลิปหน้าเลยดีกว่าครับ